ยังไง แก่แล้วสายตายาวอะครับ ปาเท่าไหร่ก็ไม่โดนอะ โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว ยังไงครับยังไง ยังไง ว้าย
งั้นนี่แสดงว่าเราจะสงบศึกกันได้แล้วใช่ไหม นายจะไม่มาขัดขวางฉันกับอานายแล้ว ถูกปะ
ไม่ครับ โค้ชจะเป็นโค้ชก็ได้อะ แต่จะมาเป็นแฟนกับอาผมไม่ได้ แต่ครั้งหน้าผมจะพร้อมกับ strategy ที่ดีกว่านี้ จะไม่มีใครต้องบาดเจ็บ คอยดูเถอะป้า
ไอเด็กบ้า ก็ไม่ใช่นายเลยไง ที่หลอกฉัน ว่ายายเบลเยียมอะไรนั่นจะแต่งตัวเซ็กซี่ ฉันเลยต้องไปหาชุดแซ่บๆมาแข่ง แล้วเป็นไง ทั้งงานเขาใส่ชุดไทยกันหมด
ผมจะไปรู้ไหมล่ะ ผมก็โดนหลอกมาเหมือนกัน ผมว่าแล้วเชียว ไอพี่เบลนี่มันร้ายจริงๆนะ
นี่ คิดว่าฉันโง่นักเลยไง ที่จะหลงเชื่อเด็กตอแหลเองนาย
โถป้า ป้าลองคิดดูดีๆนะครับ พี่เบลเป็นคนหักอกอาผม ให้อาผมนอนร้องไห้เจียนตายเป็นเดือนๆ ผมจะไปเชียร์เขาได้ไงอ่ะ สู้ผมเชียร์ป้าไม่ดีกว่าเหรอ ดูหน้าไม่เชื่อใจ <laughs> เอางี้งี้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผมอยู่ข้างป้าจริงๆ ผมจะบอกความลับอาผมให้ไป ยังไง
ความลับอะไร
ก็ ความลับระหว่างอาผมกับพี่เบลไง อืม สนใจอะดิ สนใจอะสิ
สามศูนย์ถือว่าจบเกม จบเรื่องกันนะจ๊ะ บ๊ายบายหนุ่มๆ
ความรักก็คือความรัก ไม่มีข้อแม้ใดๆ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ